เขาเฮ็ดปากจู๋ใส่กัน
เหย้าว่าสิให้ผู้บ่าวน้ำแข็งมักสาวร้านน้ำ เหย้าไปเหย้ามาสาวร้านน้ำมักเขา
อันนี้ทางสะหวันนะเขต เคยไปบ่
ยังไม่เคยไปเลย
ต้องไปทางมุกดาหาร
อ๋อ มาต้องเข้าทางมุกแม่นบ่คะ
แม่น
อันนี้จะเป็นแต่เมนูส้มตำนะคะ แต่ว่าเราสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้ อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำ ตำถาด อันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาตำถาด ตำเหลาหมูสามชั้นก็จะเป็นแบบนี้
เอาตำถาดนี่บ่ ตำถาด
อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ ตำถาดป้อยผัว
อันผัวป้อยเมียบ่มีบ่
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เป็นร้านที่พ่อบ้านบ่ค่อยจะพาเมียไปมาปานใด
เอาตำถาดนี้ก่อน มัน 3,000 ทอดนะ
อันนี้มันหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ เธอมาลักเงินเมียเหรอ
แผนกลักเงิน
มากุกกุกกักกักอยู่แถวนี้ เท่าไหร่ เอาแล้วลูกค้าเต็มร้านบ่ <laughs> ซ้อม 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 ช่วงปีใหม่นี้ แบบนี้แน่นอน แกงหวายไก่บ้านค่ะ น้ำข้นๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ แกงหวายไก่บ้านค่ะ อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้เห็ดรวมนะคะ ผู้ใดบอกมาใหม่
มักผู้สาวร้านน้ำ
บ่แม่นติดหนี้รายวันค่าน้ำแข็ง ไปบัดนี้ไปร้านน้ำแล่น
เขาเฮ็ดปากจู๋ใส่กัน
เหย้าว่าสิให้เขา เหย้าว่าสิให้ผู้บ่าวน้ำแข็งมักสาวร้านน้ำ เหย้าไปเหย้ามาสาวร้านน้ำมักเขา แกงหวายอีกถ้วยที่ 100 ของวันนี้นะคะ เท่าไหร่ไม่เคยพอนะจ๊ะพี่น้อง
มีทะเลใส่ผ้าเขานั่งข้าง
ไปไกลบ้านไม่ใส่ผักขา
เอาไปเงินหลายจ้อยแหละ
แซ่บทุกอย่างเลย สมคำล่ำลือ <laughs> น้องสาวข่อยก็อยากมา
อยากได้คนนี้นะแต่นะ
ขายเป็นกิโลคือหมูนี่ล่ะ